กระเทียม นี่มือสั่นหรือยังไง ดีมาก หัวมันทุกคน เบิ่งเด้อ สวัสดีค่ะทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gin-Ga-L นะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้เป็นเมนูเด็ดเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งมีผู้ติดตามนะคะ request มานะคะ ว่าอยากให้เห็นแอลกินยำมาม่าเนาะ วันนี้ก็เลยจัดเต็มเลยนะคะ ก็คือมีทั้งกุ้ง มีทั้งแบบมาม่าสองห่อเลยนะ แล้วก็มีหมูสับด้วยนะคะ คือกุ้งแบบแอลใช้กุ้งแม่น้ำมาตัวใหญ่มาก กินกันเลยค่ะ อู้ ดูกุ้งดิ ทุกคนเห็นไหม คือหาเส้นอยู่ เส้น อุ้ย เส้นจนอืดหมดแล้วเนี่ย กว่าจะจัดฉากเสร็จ แต่น้ำมันหกลงไปในถาดหมดแล้วนะ ไปค่ะ อร่อย กระเทียม นี่มือสั่นหรือยังไง ดีมาก มันไม่มีช้อน จะตักหมูสับ กินยังไง เปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ เผ็ดๆ ครบทุกรสชาติ ทุกคน ใส่น้ำกระเทียมดองให้อร่อย แล้วดูกุ้ง เมื่อวานนี้เพิ่งไปซื้อมาเนาะ แล้วก็ไม่มีโอกาสทำ เพิ่งได้ทำวันนี้นะคะ ดูหัวมันทุกคน เบิ่งเด้อ มันฉ่ำจริงไง น้ำ ดูดจนไม่เหลือ เส้น อยากกินหมูสับ อู้มัน หก <laughs> เยิ้มเลย น้ำยำเนี่ย แอลใส่เครื่องมาม่าเข้าไปด้วยนะหนึ่งห่อ รสแซ่บมาก โอ้โห มา ดูนะ ใส่กุ้งมาเยอะอะกุ้งยุงล่าง หล่นตลอด เอาตัวใหม่ ดูกุ้ง จุ่มน้ำยำ กินทางไหนก่อนดี <laughs> อร่อยมาก แซ่บซีดมาก โอ้ย โอ้ แซ่บอะ <laughs> เหลือตรงนี้คือหมูสับ อิ่มแล้วค่ะทุกคนนะคะยำมาม่าแซ่บมากเลยนะคะ ลองดูนะ ลองใส่เครื่องมาม่าเขานิดนึงเนาะมันจะมีรสชาติเหมือนต้มยำอะเนาะแล้วก็แบบทำใส่แบบเครื่องถึงๆอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะลองดูนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Thank you so much.